My heart is in Havana, Havana, ooh, na.
ก็เอาละครับ ก็ขอสวัสดีทุกคนด้วยนะครับผม นี่เราก็เจอกันในเกม Free Fire นะครับ กับช่อง MYP Gamer นะครับผม ใช่ วันนี้นะครับโอ้ยเสียงไม่ได้กินน้ำก็อย่าถือสานะครับ <laughs> ก็เราจะมากับการสุ่มตู้โกรอยัลกันนะครับผม มันก็แบบตู้มันก็เข้ามานานมากแล้วนะครับ แต่ก็ไม่ได้สุ่มสักที นี่ครับ ตู้มานี่เหลือ 48 วันครับ <laughs> ปกติแต่ถ้าจำไม่ผิดนะ น่าจะเข้ามาสัก 60 วัน นี่ก็น่าจะแบบนานเอาเรื่องอยู่ ซึ่งเรามีตั๋วฟรีครับ ดวงเลขนำโชคมีอยู่แค่1 ครับ ก็ตั๋วฟรีเรามีอยู่ 95 ใบนะครับผม ก่อนอื่นเราก็จะมาดูชุดกันก่อน นี่เป็นส่วนของทรงผมนะครับ ถือว่าดูดีนะครับ ดูเป็นคนปกติดี รองเท้าก็ รู้สึกมันแบนไปนิดนึง <coughs> ตรงข้างหน้ารองเท้า แล้วก็เหมือนคล้ายๆรองเท้าที่ใช้โทเค็นแรงแรก จะมีแถบสีเทาอยู่ข้างล่าง ต่อไปก็กางเกง กางเกงเอาจริงๆก็ดูสวยอยู่นะ ถ้าแบบมันถ้าสีมันออกขาวเนี่ย อันนี้มันหม่นๆมองๆ เสื้อก็ทั้งชุดเนี่ย ทั้งชุดคิดว่าเสื้อเนี่ย <laughs> ไม่โอเคกับเสื้อสุด เพราะว่ารู้สึกว่าสีมันหมองอ่ะ มันแบบซื้อเสื้อมานานๆแล้วซักบ่อยๆแล้วสีจะตก ประมาณนั้น ย้ายมันสีสดกว่านี้ นั่นแหละครับ ชุดมีชื่อว่าแฟชั่นใหม่นะ ชุดไม่ได้ชื่อแฟชั่นใหม่ เอาใหม่ <laughs> แฟชั่นใหม่ องครักษ์เกาะสวรรค์ ห้ามเอาเล่นแดนกับทะเลทรายนะครับ เกาะสวรรค์เท่านั้น ไป นอกเรื่อง <laughs> เราจะทำการสุ่มด้วยตั๋วฟรี 95 ใบนะครับ ก็มาดูกันว่าจะหมดสักเท่าไหร่ จะกระทบตังค์ 130,000 ของเราไหม มาดูกัน อาจจะกระทบก็ได้ 10 ครั้งแรกจัดไป เหมือนจะไม่ได้ยินเสียง เหมือนลืมเปิด ได้เลย ยังดี ไม่ได้ตัวละคร เดี๋ยวจะมีมิเกล เจ้าเก่าเจ้าเดิม มีแต่สีเทา ต้องไปลุ้นหรอก ตอนนี้หมดไปแล้ว 30 ใบนะครับ มีสีม่วง เอาเลยมาก เลขดึงโชค 1 เกลือก็คือเกลือตั้งแต่วันยันค่ำ <laughs> แต่เสียงไม่พูดไม่ได้ยิน ไม่น่าพูดถึงเขาเลยเนาะ มิเกลเจ้าเก่าเจ้าเดิมของเรา ตอนนี้ก็หมดไป กี่สิบเท่าไหร่ไม่รู้ <coughs> 30 40 เจ้าเก่าเจ้าเดิมนะครับ ที่หนึ่งจริงๆ มีแต่สีเทาเลย นั่นแหละ โอลิเวีย มีสีม่วง2อันนะครับ 2หรือ3สักอย่าง จะได้ไหม ไม่ได้นะครับผมได้เป็น airdrop อันนี้น่าจะกระทบกระเทือนตังค์แล้ว อันนี้แล้วก็ได้สีม่วง ได้กองไฟ ครั้งนี้จอไหม เห็นแวบๆเลขนำโชคยังไม่ถึงร้อย มีสีเทา อ้าว <laughs> กดข้ามออกเฉย นั่นแหละครับ กดข้ามออกเฉย เปิด สรุปแล้วใช้90ใบเป๊ะๆเลยนะครับ เลขนำโชค0มันออกกล่องสุดท้ายกล่องนี้แถม มันมีแต่สีเทา มันมีหลอด10หลอด อยู่ตรงไหนวะเนี่ย หน้าแต่งตัวแบบนี้ก็ไม่ชินเลย ยิ่งไม่ค่อยได้เข้ามา ไม่ค่อยได้เข้ามาเล่น เอ้ย หาหน้ากากใส่มันแบบเข้าหน่อย ไม่เอา เอาเดิมดีกว่า เฟี้ยวดิ อ่ะละครับ <laughs> ยังรอ เอาละครับ มันก็เดี๋ยวเราจะเอาไปเล่นกันใน 44 นะครับผม เป็นธรรมเนียมธรรมดาที่สุ่มชุดต้องเข้า 44 งั้นถ้าพร้อมแล้วไปดูกันเลยครับ มาเจอกันใน โหมด 4v4 นะครับ ภาพก็จะกากๆหน่อยนะคะ เพราะว่าปรับลงแล้วก็จะไม่ค่อยคุ้นชินกับแผนที่เท่าไหร่ ว่าไม่ได้เล่นเลย นั่นแหละครับ ภาพกากเพราะว่า ไอ้นี่มันจะกระตุกครับ <laughs> ขึ้นไปแล้วเจอถึงกับกระโดดลง เอ้ย รอดว่ะ แล้วทำไมเมื่อกี้ไม่ยิงวะลืม ตายหรือยัง ตายหรือเปล่า อู้มีของ ยิงอะไรอ่ะ บิลลี่ว่ะ ล้มสองแล้วนะเจ้าอ่ะเฮ้ย
First blood. Double kill.
สวยครับเพื่อนไม่ตายด้วยอ๋ออย่างอ่อนฆ่าได้ไหมฆ่าได้หรือเปล่ารู้สึกมันเสียงดัง เราจะเปลี่ยนไปใช้ฟาร์มานะครับเพราะว่าใช้ไม่เป็น ชอบใช้ปืนที่ใช้ไม่เป็น damage ที่รุนแรง127ดูท่าวิ่ง <laughs> นึกว่าหุ่นยนต์ ปรับภาพแล้วก็เป็นเนี้ย จะมีแค่เราเนี่ยนะครับ ที่วิ่งแล้วดูดี แค่นั้น เราจะ ไปทางไหนดี มีแต่ปืนไกลด้วย First Boss ใครสักคน First Boss แล้ว อีกตัว เอ้ย อีก3ตัวสิ โอ้โห อยู่ข้างบนกันหมดเลยนะสินะ นั่นไง อ้อหอ อยู่ข้างบนกันหมดเลยครับเพื่อนๆ ยิงล้มไปตัวหนึ่งแล้วเขาก็ชุบมาแล้ว สวย สวย เข้าหัวเข้าตัว มีแรงกลางไอ้วอต่อ ง่วง โคตรง่วงเลย สวย เหลือคนเดียวนะผมกับ3ตัวที่กำลังจะรุมล้อมพวกเขา นั่นแหละ นั่นแหละครับ ท่านผู้ชม นั่นแหละ ข่าวสารสไป ดูข้างบน ดูข้างล่างก่อนครับ เรียบร้อย เก็บเรียบปะเนี่ย ไอ้กางเกงแดง เล่นปืนอะไรดี ความสันดีกว่า เล่นฟาร์มาเลย อนาคตดับศูนย์ จงวิ่งจริงงงงง แต่ก็รู้สึกเสียงเกมดังเสียงเกมเบา สรุปมันเท่าไหร่วะเนี่ย มาน้อย ทำไมรู้สึกเหมือนมันตัวเล็กลง <laughs> หรือเพราะว่ามันไม่ได้ใส่สกินเลยแบบไม่คุ้นตาเลยรู้สึกแปลกตาไป อุ๊ย ลืมว่ามันปรับเป็นที่ เรียบร้อย ฉลาดแล้วนี่ โห มาอย่างเยอะเลย 3 ตัวนะครับผม เหมือนรอบเมื่อกี้เลย รอบเมื่อกี้ก็มี3 สงสัยเขาจะมาด้วยกัน จึงรู้จักกันดี ตอนนี้เรารู้สึกว่าเรามีประโยชน์ค่อนข้างมากครับ ยังฆ่าไม่ได้ แต่ไม่เป็นไรครับ เราไม่ซีเรียสครับ เพราะมันไม่ใช่อะไรไงนะ สวยครับ เมื่อกี้ปืนอะไรวะ ลืมดู อันนี้ไม่ซ้ำศพนะครับ อันนี้ยิงอากาศ <laughs> อันนี้วัฏจักรใหม่ เล่นปืนอะไรดี ไม่มี MP5 เลย ยิ่งไม่ค่อยได้กลับมาเล่น แล้วก็ไม่รู้จะเล่นปืนอะไร จะทำได้ไหม ทำได้หรือเปล่า ง่วง เรามีเพื่อนแล้วนะครับ รอบนี้ เพื่อนที่จะตายกับเรา ในเวลาเดียวกัน ก็ได้อยู่ แล้วเขาก็จะชุบกันใหม่ นั่นแหละ ชุบเสร็จแล้ว สวยแล้วไง เหลือใครบ้างเนี่ย เอ้ย ยายังพันไม่เสร็จนี่วะ ลืม โอ้โห โอ้โห ทีโปคิว สวยๆ อยู่ไหน โอ้โห ข้างหลัง 3 ตัว เอ๊ะ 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 เราก็จะแพ้ไปแบบสมเกียรตินะครับ เกียรติบ้าบออะไรกัน โซ เกียรติ กดซะ ดีกว่า หมดตูด 0 บาทหมดตูด หมดตูด แล้วนะครับหมดตูด สวยแต่งแต่ง เฮ้ยโทรศัพท์มันจะสั่นดิ แตกหนึ่งนะครับ แล้วเขาก็ชุบกันนั่นไงวันละเชียว ออกมาสิ เฮ้ยยิงผิด สวยไงเหลือใครบ้างเนี่ย สวยอยู่บนบ้านนี่เอง สวย โอ้โหเหลือตั้ง2ตัวอยู่บนนู้นน่ะ เฮ้ยใครขับรถเจ้ากลัวแถวนี้อยู่เนี่ย จะลงมาไหม ลงมาหรือเปล่า สวยครับ แจ้งโง่นะดึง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  <laughs> เราต้องใช้สมาธิได้นิดนึง เดี๋ยวพลังแห่งรถเฉาก๊วยขับผ่านหน้าบ้าน <sighs> หัวใจเต้นแรง หน้าแดงทุกที ใช่เธอหรือนี่ ตานี้ก็แพ้เหมือนเดิม ก่อสร้างได้เรื่องเนี่ย เราจะไปทางไหนดี ขึ้นอันดับหนึ่งแล้วนะครับผมจากที่โล หรอ ปกติเขาเล่นกันทางไหน รู้สึกเหมือนความจำเสื่อมเอาเพื่อนเพื่อนจะตามมานี้สิ ตื่นเต้นนะเนี่ย รู้จักคำว่าตื่นเต้นไหมเพื่อน เขายิงกันอยู่ตรงนู้นแล้ว โอ้โหเรียบร้อย วิ่งออกมาสกายเลย สวย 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 สวยโอ้ สวยกดท่าไม่ได้นะเปลี่ยนกระสุนอยู่ เอ้ยแมวร้องอาจจะมีเสียงแมวร้องเข้ามารบกวนก็ต้องกราบท่านไปไม่ต้องซื้อแล้วมั้ง ซื้อเกาะใหม่เลย โอเค สวย สวยร้อยแล้ว อะไรเนี่ยออกได้ไหม ไม่ซื้ออะ อ้าว แล้วปืนล่ะ ขอปืนคืน อยู่ตรงไหนเนี่ยมองไม่เห็น เรียบร้อยครับผม ซ้ำผมแรกเลย โอ้โห ตายเลยวิ่งกลับไปเปลี่ยนปืนโอ้โห นี่เราฝากความหวังไว้ที่เพื่อนคนเดียวนะครับ เพื่อนศัตรูครับเพื่อน ชื่อเขาอ่านว่าอะไร จอบบี้จอมมี่ โอ้โหเลยเก่งแดงนะเก่งแดงมีชีวิตอยู่นะครับผม มียาไหมเพื่อนมียาเปล่า เพื่อนมียาเปล่า เพื่อนมียาเปล่าเพื่อนมันยาเปล่า หรือว่าใช้ไปแล้ว เรียบร้อยฮะ เน็ตหลุดคนหนึ่ง เรียกได้ว่าเกือบจะพลิกเกมได้ แต่เสียอย่างเดียว วิ่งไปเก็บปืน นั่นแหละครับ วิ่งผิดชีวิตเปลี่ยนนะผิดเวลา ไปกดไปซื้อกล่องสุ่มอะไรไงไม่รู้ว่ากล่องสุ่มมันใช้ไงไม่เคยซื้อ เอาละครับสำหรับวันนี้ก็จะประมาณนี้ครับสำหรับชุด องครักษ์เกาะสวรรค์เมื่อกี้ก็เกาะสวรรค์ องครักษ์ก็ตายเหมือนเดิมนะครับ <laughs> เล่นแดนอาจจะชนะก็ได้ครับผม อันนี้มันออกนอกเรื่องครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะครับผม ก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าอย่าลืมไลค์แชร์ติดตามนะครับ บ๊ายบายจุ๊กโก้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 